สวัสดีครับ วันนี้ครับผมอนันต์ศักดิ์ ภูวลผันผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต 2นะครับมากับลูกๆนักเรียนจากโรงเรียน วัดลาดประเขาพิทยาคมและโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สถานที่ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของโรงกลั่นแอลกอฮอล์ ไร้น้ำ โรงแรกของประเทศไทยซึ่งมาจากพระราชดำริของ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้ลูกๆนักเรียนก็ได้มาศึกษาที่นี่นะครับก็อยากให้ลูกๆนักเรียนได้ พูดถึงว่าสิ่งที่ได้มาเห็นในวันนี้ได้เห็นอะไรและเกิดไอเดียอะไรได้อะไรบ้างเชิญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันติมาคำมูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โรงเรียนลาดประเขาพิทยาคมค่ะ จากที่ได้มาที่แห่งนี้นะคะทำให้รู้สึกว่า รัชกาลที่ 9 ท่านเป็นคนใส่ใจเกษตรกรอย่างมากค่ะ ที่นำผลิตภัณฑ์ของ เกษตรกรมาแปรรูปทำให้เป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆทำให้เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าท่านทรงใส่ใจเป็นอย่างมากค่ะ เลยทำให้เราได้มีแก๊สโซฮอล์ใช้ในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีครับผม ธนิบุญพรหมใจครับม.4 ครับจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับวันนี้ก็มาศึกษาที่ศูนย์วิจัยแห่งชาตินี้ครับคือได้จัดประโยชน์มากมายเลยครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนครับจากโรงเรียนทุกๆแห่งเลยครับว่าลองมาศึกษา ที่นี่กันแล้วก็อีกทั้งช่วงนี้ก็เป็นวันครบรอบ 64 ปีของที่ศูนย์วิจัยแห่งชาตินี้ด้วยครับก็ในนามผมนักเรียนคนหนึ่งครับก็อยากจะชวนทุกคนมาศึกษาดูงานที่นี่กันครับผม
ครับเชิญชวนทุกท่านนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคุณครูแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับมาศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์ที่มาของ แอลกอฮอล์ที่อยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ ในรถยนต์ทุกวันนี้นะครับเชิญชวนทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะจากการที่เราได้มาที่ศูนย์เกษตรวิถีเมือง เราพบเลยว่าจากพื้นที่รกร้าง แล้วมีการจัดการทั้ง BCG เพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นศูนย์การเรียนรู้ของนักเรียน วันนี้นะคะ เราได้เห็นการจัดการที่เกิดจากการวางแผน แม้กระทั่ง อิฐบล็อกที่อยู่ตรงพื้น หรือบนเพดาน หรือ ที่มีการหมุนของพัดลม และก็การปลูกผักที่สามารถที่จะบริหารจัดการพื้นที่ได้เป็นอย่างดี จากตรงนี้ได้นำพาท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษามาถึง2ท่านนะคะ วันนี้เรามาฟังกันว่า ท่านมาและท่านพบอะไร และท่านคิดว่า จะเกิดประโยชน์อย่างไร กับเขตของท่านและนักเรียนของเรา เรียนเชิญท่านผอ.นิยมค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ จากที่เราได้มาศึกษาดูงานที่นี่นะครับ เราจะเห็นว่า วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราประเด็นหนึ่งนะครับ ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราสามารถเอามานำมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากการเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถเอามารีไซเคิลนำมาใช้ใหม่ นำมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใหม่ จะสังเกตเห็นว่าทุกที่ที่เราอยู่ตรงนี้อย่างที่ท่านรองเลขาได้นำเรียนเคยจะแม้กระทั่งก้อนอิฐหรือวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่เรายังสามารถเอามาทำเป็นรีไซเคิล นำมาเป็น reuse นำมาใช้ให้เกิดใหม่ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะสามารถนำไป บอกกล่าวกับคุณครูกับนักเรียนเราได้ว่า ทรัพยากรที่อยู่รอบๆตัวเรา นอกจากจะมีคุณค่าต่อเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้ประโยชน์เขาไปจนถึงที่สุดได้ และทุกอย่างมันมีประโยชน์ต่อเราแล้วเราจะปฏิบัติต่อสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเราได้ยังไงนะครับ ซึ่งอนาคตก็จะอยากจะให้คุณครูและนักเรียนในสังกัดได้มาศึกษาว่าเราสามารถอยู่กับพื้นที่ที่เราคิดว่าเป็นข้อจำกัด อย่างเช่นบริเวณนี้ เราสามารถทำให้เป็นจากพื้นที่รกร้างได้ปลูกพืชบนน้ำก็ได้ปลูกพืชบนกระถาง ทุกที่สามารถบูรณาการเข้ากับวิถีชีวิตของตัวเองได้ โดยไม่เบียดบังธรรมชาติก็ให้เกิดประโยชน์กับ การดำรงชีวิตของเราได้อย่างมีคุณภาพได้ครับผม
ค่ะเยี่ยมเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ฟังท่านผอ.เขตสพมกท.1นะคะ เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญคือขยะรอบตัวของเราเกิดประโยชน์ได้ จากการคิดการทำและการวางแผนทำให้เห็นการปฏิบัติจริง เชื่อมโยงต่อชีวิตประจำวัน และคืนสิ่งที่ดีให้กับธรรมชาตินะคะ
ก็ สิ่งที่ได้มาเห็นในวันนี้ผมมองว่ามันเป็นการตอบโจทย์ของสพฐ.เลยที่นโยบายของสพฐ.บอกว่า ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน วันนี้เราได้มาเห็นแล้วว่านี่คือนวัตกรรมในการแก้ปัญหาของวิถีชีวิตของคนเมืองที่มีพื้นที่จำกัด แล้วก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นี่ก็คือนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่คิดออกแบบมาให้เห็นว่า ใช้วัสดุที่มีอยู่ใช้พื้นที่ที่จำกัดเราสามารถมาแก้ไขปัญหาในเรื่องอาหารความมั่นคงของอาหารของบุคคล ในวิถีเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่นผักราคาแพงในช่วงนี้เพราะว่าน้ำท่วมนี่ก็เป็นปัญหาที่ตั้งโจทย์พอตั้งโจทย์ปัญหาแล้วนี่ก็เช่นเดียวกันก็โจทย์ปัญหาคือพื้นที่แคบจำกัดของคนเมืองทำยังไงจะผลิตอาหารขึ้นได้ก็เกิดการคิด แล้ววันนี้คือที่เห็นนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดของนวัตกรรมเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะไปคิดเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้อีกได้ว่าเราจะใช้วิธีไหนใช้นวัตกรรมตัวใดมาแก้ปัญหานี่คือ นักเรียน ถ้ามาเห็นแล้วก็จะทำให้นักเรียนคิดต่อยอดได้ว่าจะคิดและผลิตนวัตกรรมยังไงแล้วก็วิจัยยังไงที่จะออกมาแล้วเอามาใช้ แก้ปัญหาในชีวิตได้จริงครับนี่คือสิ่งที่พบเห็นวันนี้ก็เกิดประโยชน์อย่างสูงมากครับ
ค่ะเราจะพบเลยว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้นะคะ เราเห็นสิ่งที่เป็นนโยบายของสพฐ.และที่นี่ตอบโจทย์ในทุกๆส่วนของสพฐ.ที่จะอยากจะ create แล้วนำไปสู่นวัตกรรมตัวนี้เป็นศูนย์รวมการบูรณาการหลายๆนวัตกรรมแล้วนำไปสู่การนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันคืนสิ่งดีๆให้กับชุมชนด้วยการร่วมมือกันสร้างนวัตกรรมที่นักเรียนที่เด็กไทยแล้วก่อให้เกิด Impact ต่อประเทศนะคะวันนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วติดตามเทปต่อไปสิ่งที่น่าสนใจยังมีอีกค่ะขอติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ